กราบเรียนประธานสภาที่เคารพผมวิชัย สุดสวาสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดชุมพรพรรครวมไทยสร้างชาติ วันนี้ผมขอนำเรียนท่านประธานสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของ ได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าหินท่านธนิตพ่วงแม่กลองนะครับและก็ผู้ใหญ่มารุตเรียบร้อยผู้ใหญ่หมู่8ตำบลท่าหินนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของคันกั้นคลื่นนะครับที่ทางอบต.ได้มีงบประมาณเพียงน้อยนิดนะครับก่อสร้างมาตลอดและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องนะครับชาวประมงหัวเขาถ่านนะครับ มาตลอดเวลานะครับณปัจจุบันนี้หลายหลายสิบปีนะครับมีปัญหาตลอดเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอนำเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่านะครับเรือที่จอดของชาวประมงหลบคลื่นนะครับในหน้ามรสุมของภาคใต้นะครับถ้าเราไม่มีคันกั้นคลื่นเนี่ยแตกไปหลายลำนะครับทุกปีเพราะงั้นแล้วก็ขอนำเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นเรือและก็เป็นสถานที่พักของหมู่บ้านชาวประมงแห่งนี้นะครับอยู่ประมาณ 200-300 ครัวเรือนนะครับมีปัญหาตลอดก็ขอนำเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะนะครับกรมเจ้าท่านะครับแล้วก็กรม โยธาธิการนะครับเข้าไปดูแลและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยด่วนที่สุดนะครับเรื่องที่สองนะครับได้รับเรื่องร้องเรียนจากนะครับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับท่านชัยพงษ์ทองคำและนั่นนายกองค์การบริหารส่วน ตำบล ด่านสวีท่านสมชาติชวนปัญจะนะครับในเรื่องของการขอก่อสร้างถนนนะครับในโครงการแต่ละโครงการในพื้นที่คาบเกี่ยวโดยเฉพาะนะครับในพื้นที่ที่ติด หน่วยอนุรักษ์หรือว่าป่าชายเลนนะครับที่มีถนนอยู่แล้วแต่มาก่อสร้างเป็นถนนที่มาตรฐานขึ้นยกตัวอย่างเป็นถนนคอนกรีตนะครับทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับผลประโยชน์อย่างน้อยและขออนุญาตขอการใช้พื้นที่เนี่ยนะครับด้วยความลำบากมาตลอดนะครับท่านประธานครับก็ขอนำเรียนฝากถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอให้บูรณาการร่วมกันกับพี่น้องนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเชิงอนุรักษ์ของหมู่บ้านนะครับโฮมสเตย์ทั้งหมดนะครับในเขตพื้นที่จังหวัดชุมพรมีปัญหาในเรื่องของการขอเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มโดยเฉพาะที่อ่าวครามนะครับที่ตำบลด่านสวีนั้นนะครับได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วผมไปพบปะกลุ่มแล้วเห็นว่าเขาเดือดร้อนเป็นอย่างสูงก็คือในเรื่องของการเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มกับการท่องเที่ยวระบบโฮมสเตย์เพราะงั้นแล้วนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับแล้วก็เกิดปัญหาเรื่องไฟฟ้าตกช่วยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะนะครับคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของไฟฟ้าให้เข้าไปดูแลและแก้ไขปัญหาให้กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวในครั้งนี้ด้วยขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ